ความคืบหน้าเรื่องการจัดงานรื่นเริงนะฮะที่มีการออกร้านบริเวณลานจอดรถวัดธาตุทอง วันนี้แนวหน้าออนไลน์เนี่ยยังเกาะติดแล้วก็ตามเจาะเรื่องนี้ แล้วก็ดูเหมือนจะมีประเด็นใหญ่หลังจากนี้ด้วยนะฮะ คือหนึ่งในไวยาวัจกรวัดธาตุทอง นายธนศักดิ์ชูศรีนะฮะได้มีการให้สัมภาษณ์กับแนวหน้าออนไลน์เพิ่มเติม ได้รับคำชี้แจง ประเด็นเรื่องการจัดงานเนี่ย ว่าสรุปแล้วเนี่ย ทางวัดไวยาวัจกรวัดไม่ได้เกี่ยวข้องเลยจริงเหรอ มันจะเป็นไปได้อย่างไรมาจัดงานที่ลานจอดรถ จะเป็นเรื่องที่ผู้ค้าคุยกับทางเขตเองจริงหรือ ทั้งที่ในวันที่พูดคุยวันที่12อยู่ต่อหน้าเจ้าอาวาสมูลที่วัดธาตุทองเนี่ย คุยต่อหน้าไวยาวัจกรวัดเลย ว่าสำนักงานเขตเขามีหนังสือ
ขอยกเลิก
ยกเลิกการขออนุญาตจัดงานไปแล้ว
ค่ะ
นะแต่มีประเด็นใหม่เพิ่มเติมมาอีกฮะ เพราะคุณธนศักดิ์ชูศรีเนี่ยไวยาวัจกร วัดธาตุทองคนหนึ่งนะจริงๆเนี่ยมีหลายคน ได้ชี้แจงว่า เขตเนี่ยจะยกเลิกจัดงานหรือไม่ตนไม่ทราบ นะ ตำแหน่งไวยาวัจกรวัดไม่จำเป็นต้องเข้าวัดทุกวัน ตนก็ไม่ได้มีหน้าที่ต้องจัดการตรงนี้ นะ ตนทำงานเนี่ยไม่ค่อยรู้ความเคลื่อนไหวในวัดกระทั่งเห็นข่าว ในที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะ นายธนศักดิ์ยังบอกอีกด้วยว่าให้ไปสอบถามจากเจ้าอาวาส และสอบถามจากคุณสัน คุณสันเนี่ยคือใครทีนี้ เขาบอกว่าคุณสันเอง ก็เป็นหนึ่งในไวยาวัจกร แล้วไวยาวัจกรวัดธาตุทองมีหลายคนไม่ใช่ผมคนเดียว เพราะฉะนั้นอย่ามาเจาะจงถามผมคนเดียว ผมไม่รู้เรื่อง นี่แกยืนยันนะคุณธนศักดิ์ ทีนี้คุณสันเนี่ยผู้สื่อข่าวแนวหน้ารายงานเพิ่มเติมว่า ก็คือพลตำรวจเอกสันต์ ศรุตานนท์ อดีตผบ.ตร.นะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์ไวยาวัจกรวัดธาตุทอง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่เคยเข้ามาข้องเกี่ยวกับวัดธาตุทองเลยแต่มีตำแหน่งเพื่อเป็นกิตติมศักดิ์
ค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการเงินเงินทองทองเลยแต่ปรากฏว่าไวยาวัจกรคุณธนศักดิ์เนี่ยโบ้ยให้ไปถามคุณสันทีนี้ นะนอกจากนี้นายธนศักดิ์ยังบอกว่าตนดูแลวัดธาตุทองก็จริงแต่เรื่องภายในวัดไม่ได้ดูทุกเรื่อง มีคนอื่นๆอีกมากมายให้ไปคุยกับพวกเขาเองนะแล้วก็บอกว่าผู้จัดงานเนี่ยเตรียมเครื่องปั่นไฟมาเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟวัด นะที่เห็นเขาใช้ลานวัดเนี่ยแล้วไม่เกี่ยวข้องกับวัดนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งปมที่น่าสนใจนะว่า มันเป็นไปได้หรือแล้วทำไมจึงโบ้ยไปที่ประธานกิตติมศักดิ์อย่างพลตำรวจเอกสันต์ ศรุตานนท์ซึ่งท่านเนี่ยไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวการบริหารจัดการเลยนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยคุณสันเนี่ยจะอยู่เฉยไหมจะต้องลงมาจัดการไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วที่แน่ๆโบ้ยให้ไปถามท่านเจ้าอาวาสด้วย นะเพราะฉะนั้นการจัดการที่งานลานวัดธาตุทองเนี่ย งานยังมีอยู่แล้วเมื่อวานนี้โรงเรียนเริ่มเปิดนะแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ย ทางลานวัดเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยมีร้านค้ามาเพิ่มเติมด้วย งานสวดที่วัดธาตุทองเนี่ยยังมีอยู่ไม่กี่ศาลาช่วงนี้ นะเพราะฉะนั้นผลกระทบต่อคนที่ไปจอดรถเนี่ยจึงยังไม่ปรากฏมากนัก นะแต่นี่เป็นเรื่องการบริหารจัดการผลประโยชน์แล้วทีนี้ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร นะ เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้ต่อน่าสนุกเรื่องนี้
ค่ะ